ตำลาว 7 เดือน 7 แอดแบงค์อาจารย์กฤษณา อาจารย์ไพโรจน์ลุงไก่ร่ำรวย 7 กรกฎาคม 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับตำลาวแอดมินไม่ได้มาลงตำลาวหลายวันเลยนะคะทุกคนเป็นประมาณ 2 สัปดาห์ได้นะคะเนื่องจากว่าแอดมินลงแนวทางของงวดวันที่ 1 และวันที่ 16 เป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกค่ะทุกคนเลยไม่ค่อยมีเวลามาทำตำลาวให้เพื่อนๆนะคะปกติแอดมินแจ้งว่าจะทำเป็นภาพนิ่งลงไว้ที่เพจแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางนะคะแต่วันไหนที่ยุ่งๆแอดมินก็ไม่ได้ลงภาพนิ่งเลยต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนมาดูการที่ตำราวันนี้ค่ะทุกคนวันนี้วันดีนะวันมงคลวันที่ 7 เดือน 7 ค่ะทุกคนแอดมินมีแนวทางชุดตัวเลขตำราวมาฝากเพื่อนๆนะคะวันนี้ว่างพอดีเลยค่ะทุกคนสำหรับตำราวันนี้นะคะทุกคนเลขของอาจารย์ไพโรจน์ให้มาตำราวันที่ 7 เดือน 7 ชุดเน้นของอาจารย์ไพโรจน์นั่นก็คือเลข 21 ค่ะตัวรองจะมี 24 26 และ 28 นะคะชุดหมุนของอาจารย์ไพโรจน์นั่นก็คือเลข 21468 นั่นเองนะคะทุกคนเน้นๆไปที่เลข 21มาลุ้นการกับตำราวันที่ 7 เดือน 7 ของอาจารย์ไพโรจน์ว่าจะมาไหมนะคะและตามมาติดๆที่ชุดนี้ค่ะทุกคนตำราวของเจโอมหาเฮงนั่นเองให้มา 7 เดือน 7 เด่นไปที่เลข 4 นะคะจับคู่ 2 ตัวจะมี 43 45 และ 47 นั่นเองนะคะทุกคนอาจจะมาไหม 43 45 47 เราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะตามมาด้วยกับเลขชุดนี้ค่ะทุกคนไม่มีนามไม่มีฉายานะคะให้มาตำราววันที่ 7 เดือน 7 เด่นไปที่เลข 4 ค่ะจับคู่ 2 ตัว 3 หางจะมี 45 46 และ 47 ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 45 กับเลข 47 นี้ตรงกันเลยกับเลขของเจโอมหาเฮงนั่นเองมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขของลุงไก่ร่ำรวยค่ะทุกคนให้มาตำราวันนี้นะคะเด่นที่เลข 2 ค่ะจับคู่จะมี 20 28 29 3 ตัวลุงไก่ร่ำรวยให้มา 2 หางด้วยกันนั่นก็คือเลข 028 กับเลข 928 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมเพียง 3 หางเท่านั้น 20 28 และ 29 นะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นตำราของแอดอันดาวารินให้มาวันที่ 7 เดือน 7 เด่นไปที่เลข 4 จับคู่จะมี 40 41 45 47 49 นะคะ 3 ตัว 014 749 แล้วก็ 547 นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นการเด่นที่เลข 4 ของแอดอันดาวารินจะมาไหมในงวดนี้ตำราวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ออกตัวที่เราการเลยแอดมินเอาใจช่วยนะคะจากนั้นเรามาดูกันที่ตำราของแอดสินโคราชกันบ้างค่ะแอดสินโคราชให้มาตำราวันที่ 7 นะคะทุกคน 4 ตัวจับคู่จะมี 6 1 4 5 3 ตัวของแอดสินโคราชจะมี 6 1 5 6 4 5 2 ตัวจะมี 1 5 16 45 และ 46 2 ตัวแอดสินโคราชให้เน้นๆที่เลข 15 กับเลข 45 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันซึ่งก็ถือว่าใน EP ตำราวันนี้มี 45 ที่เด่นตรงกันประมาณ 3-4 ใบมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้นะคะและจากนั้นเรามาดูกันที่ตำลาวใบนี้กันบ้างค่ะทุกคนแอดหัดพร้าวให้มาตำลาววันที่ 7 นะคะเด่นไปที่เลข 6 ค่ะจับคู่ 2 ตัวจะมี 62 64 65 ชุดเบิ้ล 2 หางจะมี 55 กับเลข 66 นั่นเองนะคะทุกคนชุดวิน 4 ตัว 2 4 6 5 ส่วนชุดเน้นนะคะชุดเน้นของแอดหัดพร้าวตำราวันนี้นั่นก็คือเลข 65 นั่นเองค่ะ 3 ตัวให้มาจะมี 565 กับ 665 ชุด 4 ตัวของแอดหัดพร้าวนั่นก็คือเลข 5565 นั่นเองนะทุกคนมาลุ้นการตำราของแอดหัดพร้าวจะมาไหมวันที่ 7 เดือน 7 วันนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ตำราของแอดมะม่วงนำโชคกันบ้างค่ะทุกคนให้มาเพื่อนบ้านวันที่ 7 นะคะทุกคนเด่นไปที่เลข 8 ค่ะจับคู่ของแอดมะม่วงจะมี 88 83 85 84 และ 89 4 ตัวของเขา 8958 นั่นเองนะคะทุกคน 2 ตัวแอดมะม่วงเขาให้เน้นไปที่เลข 85อ่ะมาลุ้นกันว่าเลขของแอดมะม่วงนำโชคจะเข้าไหมรวมไปถึงตำราวของแอดใต้ฟ้าค่ะแอดใต้ฟ้าให้ตำเรามาวันที่ 7 เดือน 7 นะคะเด่นไปที่เลข 2 ค่ะจับคู่จะมี 24 25 26 27 และเลข 29 นะคะทุกคนเด่นที่เลข 2 มาลุ้นกันตำราวของแอดใต้ฟ้าจะมาไหมในวันนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้มาต่อเนื่องกันด้วยกับตำราวของแอดหนุ่มสุพรรณค่ะแอดหนุ่มสุพรรณให้มาตำราววันนี้เด่นที่เลข 8 กับเลข 9 นะคะจับคู่ 2 ตัวจะมี 87 88 89 97 99 นะคะ 3 ตัว 489 ซึ่งก็ถือว่าเลขของแอดหนุ่มสุพรรณมี 89 ที่มาตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดมะม่วงนำโชคค่ะแอดมะม่วงนำโชคให้มาก็มีเลข
ที่
8998 เช่นเดียวกันหางนี้นะคะตรงกันเลยกับเลขของแอดหนุ่มสุพรรณค่ะมาลุ้นกันว่าตำราวของแอดหนุ่มสุพรรณจะมาไหมในวันนี้เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะต่อมาเรามาดูกันที่ชุดนี้กันบ้างค่ะทุกคนเป็นชุดตัวเลขของอาจารย์กฤษณานะคะปฏิทินตำราวของอาจารย์กฤษณาค่ะทุกคนงวดวันที่ 7 เดือน 7 นะคะ 4 ตัวอาจารย์กฤษณาให้มาจะมีเลข 7165 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 165 เลข 2 ตัวก็คือเลข 65 นั่นเองมาลุ้นกันปฏิทินตำราวของอาจารย์กฤษณาจะเข้าไหมรวมไปถึงใบฝั่งขวามือนะคะทุกคนก็ให้เพิ่มเติมแบบนี้ทุกงวดนะคะใบฝั่งขวาชุดเพิ่มเติมของอาจารย์กฤษณา3 ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข 709 2 ตัวจะมี 70 09 และเลข 07 นั่นเองมาลุ้นกันเลขของอาจารย์กฤษณาทั้งปฏิทินตำราวและใบขวามือจะเข้าไหมนะคะและทีนี้เรามาต่อเนื่องกันกับชุดตัวเลขของแอดแบงค์จัดให้ค่ะทุกคนให้มาตำราววันนี้วันที่ 7 นะคะชุดเม็ดเดียวฝั่งซ้ายมือ 3 ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข 483 ค่ะ 2 ตัวตัดเล่นจะมี 48 43 83 นี่คือชุดเน้นของแอดแบงค์จัดให้นะคะ 483 ค่ะทุกคนและสำหรับฝั่งขวาเป็นชุดเต็มของแอดแบงค์นะคะสำหรับชุดเต็มฝั่งขวาของแอดแบงค์จัดให้เขาให้เน้นๆไปที่เลข 01 ด้วยค่ะทุกคนต่อมาจะมี 02 03 04 11 14 และ 17 ค่ะมาลุ้นกันชุดตัวเลขของแอดแบงค์จัดให้จะมาไหมทั้ง 2 ชุดเลยรวมไปถึงชุดนี้เลขธูปส้มฉุนตำลาววันที่ 7 ค่ะทุกคนเลขธูปนะคะตำลาวนะคะก็คือ 635 ค่ะ 2 ตัวจะมี 63 65 และเลข 35 นะคะมาลุ้นกันทั้งชุดตัวเลขของแอดแบงค์เม็ดเดียวกับชุดเลขธูปจะมาไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆค่ะเป็นตำราวของแอดสตังนั่นเองนะคะให้มา 7 กรกฎาคมค่ะเม็ดเดียวนะคะชุด 4 ตัว 8756 3 ตัวจะมี 756 กับ 687 นะคะส่วนเลข 2 ตัวก็คือตามภาพนี้เลยเอามาลุ้นกันว่าตำราวของแอดสตังจะมาไหมในวันนี้เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะรวมไปถึงใบนี้ค่ะทุกคนเป็นตำราของแอดมยมแดงนำโชคให้มาค่ะวันที่ 7 เดือน 7 เด่นที่เลข 2 กับเลข 3 ซึ่งตัวเน้นของเขานะคะตำราวครกประหยัดชุด 4 ตัวของแอดมยมแดงนำโชคงวดนี้นั่นก็คือเลข 2737 ก็คือใบฝั่งขวามือค่ะทุกคน 2 ตัวจะมี 37 27 23 และเลข 77 นะคะส่วนฝั่งซ้ายเป็นชุดเต็มของเขาซึ่ง 3 ตัวแอดมยมแดงเขาก็จับให้ด้วยนะคะ3 ตัวจะมี 2 2 7 แล้วก็ 3 3 7 ค่ะทุกคนส่วนชุด 4 ตัวของเขา 2 7 3 7 มาลุ้นกันนะคะว่าชุดตัวเลขของแอดมยมแดงนำโชคจะเข้าไหมกับตำราวันนี้เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยขอให้เฮงขอให้ปังแล้วก็ขอให้ออกตัวที่เรากาเลยแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนหลังจากนั้นถ้าแอดมินมีเวลาเราก็จะเจอกันกับตำราวในวันพุธนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ EP นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุขอนเด้อค่ะเด้อ